สวัสดีครับ วันนี้เราจะมาเปิด Secret Lair Goblin and Squabblin นะครับ ไม่รู้ว่า Squabblin นี่คืออะไรนะ เป็น Rainbow Foil Edition นะครับ ก็คือจะเป็นฟอยล์แบบที่เขาทำเป็น serial นะครับ คือจะเป็นฟอยล์ที่ฟอยล์มากขึ้นนะครับ สำหรับ Goblin นะฮะ ไม่รู้ว่าเป็นยังไงเดี๋ยวมาดูกันนะครับ โอเค เรียบให้มันตรงๆกันก่อนนะ ก็แกะง่ายกว่าพลาสติกนะครับสำหรับซองกระดาษสา ใบแรก Goblin Lackey นะครับ ไม่รู้ว่าต่างจากฟอยล์ธรรมดายังไงนะฮะ Goblin Lackey ก็จะบอกว่าจ่าย1ได้1/1เมื่อตัวนี้ deal damage ใส่ player เราจะเอา Goblin permanent card จาก hand ลงมาในสนามได้เลยนะครับ และก็ Goblin Matron นะครับ อันนี้ก็เป็น Goblin uncom นะฮะ ไล่3ได้1/1เมื่อลงมาในสนามเราสามารถจะ search library หา Goblin โชว์แล้วก็เอาขึ้นมือได้นะครับ Goblin Matron และก็ Goblin Recruiter นะครับ ไล่2ได้1/1เหมือนกันนะครับ เมื่อตรงนี้ลงมาในสนาม search library หา Goblin กี่ตัวก็ได้นะครับ แล้วก็โชว์ สับกองแล้วก็เอาพวกนั้นไว้บนกอง เรียงได้นะครับ แล้วก็มักซัด Goblin Grandee นะครับ ไล่6ได้4/4นะครับ เป็น Legendary Creature Goblin Noble นะครับ ก็จะบอกว่า เมื่อตัวนี้ลงมาในสนามจะโชว์ Top 6 card นะโชว์ การ์ด6ใบบนกองนะครับ แล้วก็เอากอบบินทั้งหมดที่โชว์ในนั้นที่ค่าได้5หรือน้อยกว่าจากในนั้นลงมาในสนามนะครับ แล้วก็ ที่เหลือจะไว้ใต้กอง random นะครับ ส่วนอีกท่าหนึ่งจะบอกว่าเมื่อตัวนี้โจมตี มันจะได้บวก1บวก1จนทั้งจบ turn ตามจำนวน Goblin อยู่ control นะครับ ตามจำนวนนะฮะ ยอมโฟกัสนะครับ และก็ Shattergang นะครับ Brother พี่น้อง Shattergang นะครับ อันนี้จะเป็น ไล่สี่นะครับ เป็นจันเลยนะครับ ดำแดงเขียว ก็จะเป็น Goblin Artificer ไล่สี่ได้3/3นะครับ จะบอกว่าจะมีท่าแต่ละสีจ่าย3หมดเลยนะครับ อย่าง2ดำ2แดง2ฟ้าเอ้ย2เขียว อย่าง2ดำก็จะเป็นบอกว่าเมื่อจ่าย2ดำ sac creature แล้วก็ผู้เล่นคนอื่นต้อง sac creature ด้วยนะครับ ส่วนสีแดง sac artifact ผู้เล่นคนอื่นต้อง sac artifact ด้วย ส่วนสีเขียว sac enchantment ผู้เล่นคนอื่นก็ต้อง sac enchantment ด้วยนะครับ sac ตามที่เรา sac นะต่อไปของแถมนะฮะน่าจะเป็นแกง Sliver นะครับ Muscle Sliver นะครับ ก็เป็นฟอยล์ปกตินะครับไม่ใช่ rainbow นะ โอเคก็ตามนี้เลยนะครับสำหรับแก๊งกอบบินนะครับ ก็จะได้ Goblin Lackey Goblin Matron Goblin Recruiter Chattergang Brother Muxus นะครับ แล้วก็การ์ด bonus card เป็นยังเป็น Sliver อยู่นะครับ โอเค ก่อนจากกันเหมือนเดิมนะครับ แจกโค้ด March of Machine นะครับ เห็นหรือเปล่าไม่ยอมโฟกัส นี่ครับ March of the Machine สำหรับไปเล่นใน Magic Arena นะ โอเคพบกันใหม่คลิปหน้า คลิปนี้ สวัสดีครับ เย้